พาไปดูค่ะทางด้านของจังหวัดสงขลานะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาค่ะก็เดินทางมาเป็นประธานนะคะเปิดงานแถลงข่าวมหกรรมไก่ทอดหาดใหญ่ สองพันยี่สิบสอง พอพูดถึงไก่ทอด
ค่ะ ไก่ทอดอาหารขึ้นชื่อของเขาเลย
ใช่แล้วค่ะคือจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่
ใช่ค่ะ
มั่นใจว่าพื้นที่อื่นเนี่ยไม่สามารถที่จะทำตามหรือว่าได้รสชาติรสสัมผัสเหมือนไก่ทอดหาดใหญ่ได้ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศของการแถลงข่าวซึ่งจะจัดงานในเร็วๆนี้นะคะโดยบรรยากาศเนี่ยก็ต้องบอกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาทอดไก่โชว์ด้วยก็เรียกน้ำย่อยก่อนที่จะมีการจัดงานจริงค่ะ
หาดใหญ่ค่ะ
ที่จังหวัดสงขลาค่ะจัดงานแถลงข่าวมหกรรมไก่ทอดหาดใหญ่และงาน Street Food Festival at หาดใหญ่ซึ่งงานในครั้งนี้จัดขึ้นนะคะการแถลงข่าวครั้งนี้จัดที่โรงแรมลีกาเด้นพลาซ่าหาดใหญ่โดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะก็เดินทางมาเป็นประธานแถลงข่าวพร้อมกับโชว์ฝีมือการทอดไก่ให้ไปกับสื่อมวลชนแล้วก็ผู้เข้าร่วมงานได้รับชมกลิ่นหอมไปทั่วห้องเลยทีเดียวค่ะก็เป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนจะจัดงานจริงในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนไปจนถึงวันที่ สาม กรกฎาคมนี้บริเวณสวนหย่อมสุภสารรังสรรค์อำเภอหาดใหญ่นั่นเองค่ะทั้งนี้มหกรรมดังกล่าวนะคะจัดโดยหอการค้าจังหวัดสงขลาร่วมกับเทศบาลนครหาดใหญ่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวบรวมเอาร้านไก่ทอดหาดใหญ่กว่า ยี่สิบ ร้านค้าค่ะพร้อมกับขบวนสตรีทฟู้ดกว่า ห้าสิบ ร้านค้ามาจำหน่ายแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวค่ะได้ชิมรสชาติของไก่ทอดหาดใหญ่แบบดั้งเดิมและต้นตำรับค่ะยกมาที่นี่เลยนะคะกับไก่ทอดหาดใหญ่ให้ได้รู้จักอย่างแพร่หลายเป็นการสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการตั้งแต่ระดับรากหญ้าต่อยอดเพิ่มมูลค่าสู่นักธุรกิจในตลาดโลกค่ะและก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองหาดใหญ่อีกด้วยให้กลับมามีสีสันคึกคักอีกครั้งขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็เผยนะคะว่าจุดเด่นของไก่ทอดหาดใหญ่ก็คือเนื้อไก่ที่ทอดเสร็จแล้วจะต้องแห้งไม่อมน้ำมันหนังไก่จะต้องกรอบมีรสชาติออกเค็มนิดหน่อยรับประทานคู่กับข้าวเหนียวแล้วก็หอมเจียวอร่อยโดยที่ไม่ต้องง้อน้ำจิ้มเลยค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
แต่วันนี้ไก่ทอดหาดใหญ่ก็เป็นที่เลื่องลือและเป็นที่รู้จักของคนไทย ทั้งประเทศแล้วก็ของพี่น้องชาวมาเลเซียคำว่าไก่ทอดหาดใหญ่ปัจจุบันนี้ผมก็เห็นนะฮะจากการเดินทางไปทั้งประเทศไทย ก็จะเห็นว่าจังหวัดโน้นก็มีไก่ทอดหาดใหญ่จังหวัดไหนๆก็มีไก่ทอดหาดใหญ่ก็แสดงว่าไก่ทอดหาดใหญ่เนี่ยเป็นที่ชื่นชอบและที่สำคัญก็คือ ในการเดินทางระหว่างการเดินทางนี้พกพาง่ายสมมติว่าพวกเราเดินทางไปบนรถทัวร์ก็ดีรถตู้ก็ดีหรือรถเก๋งที่พวกเราเดินทางนี้ถ้าหากว่าไม่ทันอาหารมื้อไหนเราก็สามารถซื้อขึ้นไปรถแล้วไปกินระหว่างเดินทางนี้ก็ง่ายคอยติดตามนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์วันที่ยี่สิบเก้าก็ไก่ทอดหาดใหญ่เชิญชวนครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ก็เรียกน้ำย่อยกันไปก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้เป็นต้นไปก็สามารถไปเที่ยวได้ในงานมหกรรมไก่ทอดหาดใหญ่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ